เช้านี้ที่บ่อ ตะหยองนะครับ ก็พอดีน้า100หมายได้ เหมาบ่อนะครับ ตก จำนวนคันที่ 10 คันนะครับ อยู่ที่ 10 คันเหมาอยู่ 5,000 บาทนะครับก็เฉลี่ย 10 คนก็ คนละ 500 บาทนะครับ เป็นเฉพาะกิจนะครับ วันนี้
อันนี้มัน
ก็ นานักตกปลาก็มากันครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าๆเดี๋ยวจะเริ่มตกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงาน
มามัน
จะมี
อ่อนกันนะ
มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ปั่นเหยื่อแล้วล่ะ
เอาเลย
เลย
เลยเหลือ
ไปไหนหมดล่ะ
จัก เอา
นั่นเดตัวแรกเลย
มัน นั่นตั้งแต่ตอนนั้นเดี๋ยวการ แต่เราสลัดต้นไม้เห็นเลยมันเล่าอ่ะ
อยู่บนยอดสะเดาไหมน่ะ
ไปไหนหมดล่ะ
จักไปไหนหมด
กินดินแล้ววะ
เออมันกินดินหรือเปล่า
เม็ดจวดจวดลงไปกินดินนะวะอิ่มย้อนดินมากโพด ดินข้างบนมันหอมเด้อ
นั่นมาแล้ว
เอาเสียเราแล้ว
ของจริงเว้ย
นู่นอีก
เออเชื่ออีดอก
น้ำลึกกว่านั้นนี่
เออ นี่อยู่ไอ้ กบแพ้นี่ ก็โจด ตกปลาเด้อ เออ500วะ ตัด500นั่นเด้ ตกแหละแต่ยัง นั่งรับ เออเงียบอยู่
นี่ก็ได้ครับนี่เอาวาง
เขาได้อยู่
เขาได้อยู่
ได้อยู่ นี่ เอ้า วันอาทิตย์ก็ได้ แหนวันเสาร์
ลงพื้นลงพื้น
เออ ต้องยกเลิกดิ
เฮ้ยตัวนี้ใส่สวยว่ะ
วันเสาร์ไปตรงนี้ก็เริ่มปลามาก ไอ้นั่นแล้วไอ้
อุ้ยหลุด
ก็คือว่าเขา
เล่งโพด
แต่อะไรแต่ลงมือไม่ได้หมอกยังไม่ได้มา ฮะ
จะสวายเหรอตัวนี้ มันสวายเลย
อ้าว วันนี้ใหญ่
เดี๋ยวเอาหยิบถุงพิษอีกแล้วเนี่ยเหยียบอันนี้มาเนี่ย โอ้
กินจุดถอน
เอา เองทำไมมันเนี่ยโดดเอาขาดต่ำ
รูด ขาดเลย
โอ้
ว่าทำไมถึงไม่ลอยขึ้นมา เสียเวลาเลย
ไปไหนจะเป็นได้ยังไงวะ อยู่ซุก ก็เปิดอยู่ในรอบ
โอ้โห ยังกระไหล ลงจู้ปานนั้นยังไม่โดดเลย
ปัก
โอ้ออกทุน ไอ้พัฒคาวมัน กองเชียร์ดีกับกองเชียร์ปั่นอย่างเดียวเลยว่ะ
แบบไอ้ อยู่บ่อน้าเหลิมอะไร แม่กองเชียร์ข้างหลังเนาะ ตีหนีตีหนีตีหนีหลิวตีหนีหลิว พูดมันก็พูดดังโพดตีหนีหลิวอ่ะ
ยืนอยู่ข้างหลังกัน
เออยืนอยู่ข้างหลังเนาะอย่างน่ารำคาญเว้ย
ตกแหนบกันยังบอกกันอีก
ไหล แม่งโอ้พูด
ไปมีมา
ไปหาย
โอ้ยผมยังไม่มีเหยื่ออะไรสักอย่างเลย
เด้นะไม่ต้องมาไอ้แป้งนะดูบึ้มบ้าบึ้มบ้าคนนี้นะ
เม็ดไอ้ทุ่นขาด
ขาด แล้วทีมงานผมนั่นก่อน ก็ปาไปคันเดียวไป
โอ้
ครับ ตกยำไหนก็ได้ เท่ากันเนาะ
ไปนอนดีกว่า
ไปนอนดีกว่า ไปนอนรอดีกว่า
แล้วแต่ หลุดเฉยเลยอะไร
มันรูด
เอ้ย แต่ว่า เฮ้ย ว่าแล้วปลาดุกปลาดุกได้ มันจะกินหายหมดเชี่ย
เก่าลง ก็นั่นแหละไปยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ พร้อมยังวะโอ้
เขาน้ำไปกินกันไม่ดอก
แมงปอมันกดอยู่
ครับคนเอาเว้ยเนาะ
ปดเนาะ อ้าว
แล้วมันเขาหนักเกินไปหรอ
ลอยอีกแล้ว ฮะ
มันหนักเกินไปมัน
ว่าปาน
ตัวมันก็ไม่น่าขาด
มัน ตก ขึ้นโนนว้างอย่างตกลงหลุมเนี่ย
โดนไอ้นั่นพอดี
บอกว่ามันนนตอหรอวะ
เป็นตอพอดี
ตกตอหรอวะ ไม่กระดาน
อันนี้มันอยู่
เอาลูกหมุนไหมสักลูกดู มีวะ
มัน
ที่จะมัดใส่นี่มัน
ไหน
ลูกหมุนใส่ลูกหมุนเดียวเนี่ยไม่ต้องนั่น
ก็รู้เรื่องมาป่าแล้วมันไม่ได้แม่ ยาว กองอยู่นู่น
น่ะต้องพี่เดชาน่ะฟ้าขึ้นจริงเลยนะ
ขึ้นดีเดี๋ยวว่ามันไม่กินงั้นไม่มาเนี่ย
ลำเดือน ไปข้าวเดือนนั้น
นี่ก็เฉย
อุ้ยทุนจมหายมันจะผสมเหยื่อ
ก็ไปได้มันเป็นไง
อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
มันจะผสมเหยื่อทุนจมฟุบเลยกี่เนี่ย
ก็นี่ก็เนี่ยมัน เอา
อันนั้นไม่ได้ ใส่ซ้ำไอ้อะไรวะไอ้ ไม่ได้ไปสมซ้ำ
เอา
ใยไม่ได้ไปสม
นั่นดิยายไม่ได้ไปส่ง
สมด้วยนะ ใยน่ะ
มันน้ำตก
น้ำขึ้นบอกผม
ใส่เช็คอะไรล่ะ
ฮะ เดี๋ยวนี่เทลงนี่ นี่เทลงนี่เลย
เทลงใส่นี่
เป็นไรหรอก มันหลุดนี่ขึ้นเอาก่อน
นี่เป็นลังเนี่ย
ดีเราจะกลับบ้านฉันได้ปลาเบิ่ง
ฉันกลับบ่าย 3นะพวกไปซ้ำไม่หาอีก
ใครไปใครไปใครไปจับ
เห็นเราหันได้หาตัวปะ ไม่ถึงชั่วโมงเลยเหรอหาตัว เรียก
พอ
ดาบกิ่งไปแทนยักได้
ไอ้นนท์ ออกลูกกินปุ๊บเท่านั้นแหละ
ลอยเลย
ใจเย็นเลยครับเนี่ย
ลอยเลย
จะเดินเมื่อกี้เนี่ยซับสองจังหวะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก <laughs> ฝาตกสะเดือด ไม่ได้วัดนานไงนน สะดุ้ง
ฉันจะร่อนท่าหน่อยนะ
ไปวันนั้นได้ที่หลายกว่าเขานิดเดียวเลย
เครื่องดีเซลครับ
ว่าเป็นลมซะเนาะยังว่าอยู่เทไปไปกัน
ใหญ่ๆ
กันเสียปานหัวกระติกน้ำแข็งนิดหนึ่งเลยไปมาไล่เห็นแต่ซับอ้าว นิสัยตรงไหนกลับยังไง
เทใส่แคปเลยครับเราไม่ต้องใส่ทั้งน้ำแข็ง
วายติ๊กพวกผมมันไม่ธรรมดาดิคลังแสงเลยดิ
ขังรวมขังรวมมานะ
นะที่เล็กจะถังไปนิดนึงโอ้โห ไม่สุดกล้ามั้ง
ว่ามันลุงเดช
ขนาดผมไปสองคนไม่ใช่สามถัง
ที่ไหนไม่หาตัว
บัดได้หา10 โลสิ
โอ้
บ่อยเองนะมันเสียถ้ามันเดือดแต่เช้านี่โอ้ย
เออเนาะ
ลอยลูก ไอ้มัวจะไปใหญ่
เอาไหน
เอาโปรแกรมต้องคนละบอกกันนี่
บ่อหนึ่งอ่ะตกบ่อเดียวกันอ่ะ
บ่อหนึ่งเมื่อเดผ่านไปบ่อหนึ่งไม่เดือดเนาะบ่ออื่นก็จุ่มก็สัตว์เลยเนาะ
มันไม่มี ปลากินเลยรอบเช้าอ่ะ
เดี๋ยว
บ่ออื่นก็จุ่มก็สัตว์เลย
ตกบ่อไหนก็ได้เนี่ยหรือว่าไง
มันไม่กินเลยก็ใหญ่
นะ เฉพาะบ่อที่ไม่กินเฉพาะบ่อหนึ่งบ่อเดียว
โยน โยนบอลหนึ่งอ่ะ บอลหนึ่ง5 เมตรอ่ะทุ่นไม่มีกระดิกอ่ะ
ไม่ได้ฉันอยู่จนคนทุกไทย
อ้าว
แล้วเขามีกี่บ่อครับ
กินลอย
ห้าโบ
ไปกันร้อยเดียว
เปิดตก
ฮะ
ส่วนร้อยเมตร
เปิดห้าบ่อยเนี่ย
เปิดห้าโบ
300 ครับจบ
พูดให้พี่หนึ่งอยากไป
ที่บ่อที่เขาได้หลายๆน่ะ กินตั้งแต่เม็ดเล็กจนกลับบ้านเนาะ
กินชาติ
เขายังมีวุ่นวายวุ่นวายอยู่เลย
น่าอยู่กลางบ่อเลยเกิด เดือกเลย
ข้างใบไม้เว้ย
ถ้าที่ออกยาวไหลเกิดมันเขาผูกทำไปไว้เขาเนาะเขาก็ยืดมาหา
เอาเฮ้ยยืดไปยืดอะ ยืดปานอยู่เนี่ย
เหมือนไอ้อยู่ชลบุรีเลยไอ้ฝั่งชนะยืดหมาพวกผมเลยโต๊ะหนาผมเนี่ยเป๊ะเป๊ะเลย
โอ้แต่มันไม่เข้าบ่อเลยเนาะบ่อ
เห็นปลากินลอยมันก็ตี
ไอ้ประชาสันเนาะ
เออปลา
ไอ้สวาย
ลอยเข้าไป
มันลอยเนาะ
ตี
หาเนาะ
มันลอยเป็นฝูงเนาะ
ไอ้ฝั่งนู้นตีสวายฝั่งนั้นตี ฝั่งนู้นต้องผิวผิว
เราก็เขามาช่วยไว้เหยื่อ
ฝั่งสวายตีเขามาหาสผิว
หรือว่าถึงมาได้ไงเขาเบิดเลยเนาะ ไม่กินกินแต่เหยื่อ
ไม่ใช่เลย
มันอัดป่านอนลุดมาตะกัวพุ่งมาเข้าสันนักแข้งฉันปังโอ้โห บวมขึ้นเลยเนาะ ตะกัวกดสายแม่
ตัวหน่อยตัวใหญ่ไม่รู้ไม่มีโยนงัด ป่ะลูก
โอ้ไม่มีโยนแล้วงัดกันทุกตัวเลย ปลานินไป โอ้ลอย
จับอร่อย
ยังไม่ลงทีแรกลง เป็นปลาเงียบเลยวันนี้
บอกไม่ล้นเลย ไหวตามเป็นฝูง
ปัน เท้าเรื่องเขาด่าเนาะ
เหยื่อตก
เขาด่าก็ว่าอีก
อ้าว ง่าย
โอ้ยขี่คุยอะไรวะ
ๆ <laughs> อย่าไป
อย่าไปซับแรงจังวะ
เหยื่อเหลือหลายไหมพี่
ฮะ
เหยื่อเหลือหลายไหมของผมเหลือครึ่งเดียวนะเนี่ย
อันไหน
เหยื่อน่ะเหลือหลายไหม ของผมเหลือนิดเดียวนะเนี่ย
เรื่องเหลือเหือน ได้ตก
จะไม่พอนะนี่นะ
ลอย
ผมก็นึกว่าแต่พี่มีพี่ <laughs> ผมเลยไม่ได้เตรียมมาเผื่อ
มี
ถอยถอยวางทิ้งไว้เดี๋ยวทางกันทุกให้แม่บ้านมาให้ หรืองั้นก็เดี๋ยวให้พี่วิ่งกลับไปเอา
สองอย่าง
มีสองอย่าง
ไม่มาครับ
มาถึงนี่แล้วครับเดี๋ยวต้องใช้ออกไปใหม่
ลงปืนไหนแบ่งเอ้ยมีต้องไปหาน้ำเขาหรอก
แค่นี้จะมี
หาได้ชัวร์
เหลือไหมวะ
แบ่งกันเอาเนาะ
โอ้ไม่เหลือเลย
เพื่ออนาคตนะ
เหลือไหม ไม่ได้
ผ่า33เพิ่มพี่
เนี่ยมันไม่มีมันมีแต่เหยื่อหยาบมัน
ตัวนั้นเดี๋ยวเอาตัวอย่าลอยเราเดี๋ยวผ่า33เพิ่มให้มัน แต่
ผ่าสามสามไม่มีก็มันเหยื่อร้อยนี่แหละ
ร้อย
ที่เหลือจากวันนั้นเนี่ย
ร้อยเด็กก็
เหลืออยู่สักครึ่งชั่วโมง ครึ่งนี้แต่ว่าแป๊บเดียว
โอ้
โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ที่บ่อตะหยองนะครับก็เป็นทริปของน้าหนึ่งร้อยหมายนะครับ บ่อตะหยองก็เป็นปลาเลี้ยงธรรมชาตินะครับเป็นปลาทับทิมวันนี้ก็จัดกันแบบนอกรอบนะครับน้าหนึ่งก็หาสมาชิกได้มาสัก10 คันนะครับก็ปลาจะกินจัดช่วงเช้าช่วงเดียวนะครับ เนื่องจากปลาเลี้ยงอาจจะไม่คุ้นเคยกับนักตกปลาผมก็น่าจะได้สักประมาณสัก14-15 ตัวนะครับจัดอยู่ชั่วโมงเดียวตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับถึงเวลาเดินทางกลับแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้านานาท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ปานยูเทิร์นฟิชชิ่งด้วยนะครับโอเคนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดี๋ยวดูกระชังปลากันนะครับ
เอาแกน้องแกขายกัน
ง่ายสุด